สวัสดีครับ นี่คือรายการสามัญชนคนทั่วไปนะครับ วันนี้ผมมีรายงาน เขื่อนลำตะคองคลองไผ่นะครับ ซึ่งจุดๆนี้นะครับเป็นมุมที่ดูได้กว้างที่สุดนะครับผม ก็จะได้เห็นได้ชัดว่าน้ำก็ได้กลบกลืน พื้นที่ไปหมดเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งแต่ก่อนหน้านั้นนะครับ ก็ยังเป็นที่โล่งธรรมดาอยู่นะครับผมเป็นที่โล่งที่มี ถนนพอจะมีรถสามารถวิ่งไปมาได้นะครับ แต่ปัจจุบันก็อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับผมน้ำท่วมทั้งพื้นที่ดินแล้วก็ ระบบนิเวศที่สัตว์ต่างๆก็ได้อาศัยชีวะนี้ด้วยนะครับผมนะ ซึ่งอย่างที่คนจะได้เห็นนะก็เป็นบ้านหรือไม่ก็คอกวัวนะครับ ที่ได้ท่วมลงไปแล้วนั่นเองนะครับผมนะ หลังจากน้ำท่วมปากช่องใหญ่ที่ผ่านมาน่าจะมีผลกระทบไปด้วยนะครับผมซึ่งอย่างที่ท่านๆได้ทราบแล้วก็ได้เห็นกันนะครับ นะ ซึ่งสถานที่ที่ผมได้มาถ่ายณตอนนี้นะครับ ก็เป็นวัดเขาน้อยนั่นเองนะครับผม วันนี้ผมก็ได้มาเที่ยวสัมผัสกับบรรยากาศ ร่มร่มเย็นนะครับ อ่านะครับ ท่านจะได้ดูภาพชมวิวทิวทัศน์ สบายๆนะครับผมนะ ซึ่งเป็นวิวที่ดู หาเห็นได้ยากนะครับผมนะ นี่ก็คือทะเลสาบในปากช่องบ้านเรานั่นเองนะครับผมนะ เป็นภาพที่หาดูไม่ค่อยได้บ่อยนะครับผมนะ สำหรับใครที่ท่านที่อยากมาก็ มาได้นะครับ ที่ ลำตะคองคลองไผ่นะครับผมนะ อ่า ตอนนี้ก็ลมเย็นกระหน่ำนะครับผม เย็นนะครับชื่นใจนะครับผมนะ อ่า